ไอ้เฮียคนเดียวเขามีแต่เล่นเพิ่มเล่นเพิ่มมึงเล่นกันยังไงให้มันลดลงเรื่อยๆวะนี่เฮียโจก็บอกแก๊งอีกกูไม่เห็นรู้เรื่องเลยกูว่าไม่ใช่ละประเด็นแหะคือมันบอกกับผมว่าตอนฝ่ายของเว่าผมมาคุยกับวพี่เฉยแล้วเดี๋ยวผมมาจะไปเป็นช่างผมไปเป็นชกูยังไม่ดูเรื่องเลย บอลนนะับบอลโนยิ่งน้อยลงน้อยลงล่อยหลอ,ลอซละหลือเกินเฮียแก๊งอื่นเขาเยอะขึ้นเยอะขึ้นมีแต่แก๊งเราแหละสะตีเนยทำยังไงให้มังน้อยลงเรื่อยๆวะล่นกันยังไงให้มันน้อยลงเรื่อยๆกูควรไม่เข้าใจแดงว่าว่าหลายหลาย,หลายคนในแก๊งเรามันก็เริ่มเบื่อฟิลแกละนะ๊งกันแล้วไง เออเมื่อกี้ทันว่าอะไรนะพี่ไม่ค่อยได้กินเมื่อกี้คนมันเยอะมีคนเอาของมาขายผมเรื่อยๆเลยพี่แต่มันไม่มีเงินรับอ่ะดิใช่หรอใช่พี่แหมสัตว์แล้วทำไงดีวะเนี่ยนั่นนะดี่เล็กมีของหมื่นแท่งอย่างเงี้ยแหมเมื่อกี้คนเมื่อกี้เมื่อกี้คนมันเยอะเออคนมันเยอะแหมที่ฉลาดเลือดขี้กูบอกแห้เขาเดียวแหมโโอ้หไม่ดีตรงนั้นเลยนะเอาจะเท่าไหร่ไม่เนี่เดี๋ยวเอดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพี่หาว่าเฮ้ยมึงพวกมึงใช้เงินเยอะไปหรือเปล่าเดี๋ยวตอนนั้น อ่าฮะไม่แล้วเดี๋ยวจะประกาศแล้วว่าพรุ่งนี้คุยใหช่วงนี้กูสึกมีแข่งยิงปืนเทียว่ากูต้องหาคนเก็บพี่ก่อนดีกว่ากูต้องหาคนเริ่มเก็บให้พี่แทนแล้วว่ะแล้วพี่ต้องเริ่มเก็บเก็บของแก๊งแล้วไอ้เทียละแก๊งเราแม่งเล่นกันยังไงยิ่งเล่นยิ่งลดเรื่อยๆเลยเนี่ยถูกครับพี่ชายแล้วไอ้โจ้บอกว่าไอ้บังอนุญาตแล้วมันบอกพวกมึงอนุญาตตอนไหนวะไม่ไม่ได้เรื่องใครอนุญาตใครอนุญาตผมผมเพิ่งเข้ามาก็บอกว่าพวกพี่พีเขาอนุญาตว่าพี่โจ้เป็นช่าง นี่บอกบัญชีล่าสุดที่ผมเบิกที่มาไอเด็กนรกเมื่อกีี้้เมื่อกใครให้มึงออกแก๊งกูถามคำเดิมใครให้มึงออกแก๊งพี่พี่เฉินไงพี่เฉินเฮอะไรกูยังไม่รู้เรื่องแล้วพี่มือก็ไม่เข้ามาแล้วนี่กูยังไม่ได้คุยใครอนุญาตให้มึงออกแก๊งแมงร้อยหล่อไม่ได้เลยครัมตแล้วหนึ่งหรืเทียงอจริงๆอันนี้คือจากใจไม่ได้โกหกคือแม่งโคตรวุ่นวายคือแม่งเหนื่อยเยี่ยยไม่กูอ่งแบจัจ้จ้บุษรอ่ะมึงเหนื่อยจริงแล้วมึงออกไปทำไม ผบอกมาหาดีให้แกงไงผมหวังดีนั่นนี่อออกหาตังให้แก๊งนี่บอสผมก็ยังรับอยู่หน้าผมก็แบบไม่ได้นี้เลยนะกูไม่ได้บอกให้มึงออกแล้วมึงออกได้ไงไอโจ๊กเจคัพเปอร์เหรอฮะผมนี่ความฝันคือผมอยากเป็นช่างไงสรุปความฝันมึงอยากเป็นช่างหรือมึงเจาะไปหางให้แกงผมว่าเหล็กมันมีคน จะมีปีให้ตีอีกร้อยอะไรเงี้ยเศษทองหรอพี่เศษทองที่พึ่งรับมาวันนี้ไม่แต่มึงไม่บอกก่อนถ้ามึงบอกก่อนก็ว่าไปอย่างแต่มึงยังไม่ได้บอกพี่เลยพี่ยังไม่รู้เรื่องคนในแก๊งก็บอกว่าก็ยังไม่รู้เรื่องเหมือนกันรู้แล้ววันนี้ไม่ผมไม่รู้แต่มันบอกคุยกับพี่แล้วผมแค่รับรู้เฉยพวกคนในแก๊งบอกว่าเอ็งบอกว่าเอ็งบอกพี่ไปแล้วพี่ยังไม่รู้เรื่องเลยวันนี้วันนี้เรายนโทรคุยกันอยู่เลยผมยังบอกเรื่องเหรียญอยู่เลยพี่มาให้พี่ไม่โทรคุยกับมึงเลยพี่จาแบบนี้ใช่ไหมต่างถาม พี่รู้ตอนไหนพี่ยังไม่รู้เรื่องรู้เลยอ่าวผมอ่าแล้วพี่บังพี่บังเป็นคนให้ผมออกไอ้บังให้มึงออกใช่ไหมโอเคผมบอกพี่บังว่าพี่บังบอกรับพี่เฉิยนกลับผมบอกว่าเอางี้ผมบอกพี่บังกับคนในแก๊งไปดิพี่บอกโอเคโอเคเองออกเลยแล้วทองที่เอาทำกันอ๋อเคยบังอนุญาตให้มึงใช่ไหมโอเคกันเรื่องนี้ไอ้บังต้องรับผิดชอบไม่รวมโอเคโอเคไม่เหลถูกไหมไม่ได้ไอ้บังรับผิดชอบจับเรื่องนี้มึงเจองที่ที่ผมจดไว้มันมีเท่าไหร่ด้วยพี่ที่ห่าไปเจ็ดร้อยห้าสิบใบตีทีงั้นร้อยห้าสิบอันแล้วที่เหลือก็ต้องให้พี่ ก็คือมันมีของเก่าที่เอ็มร้องให้พี่เราสามร้อยแท่งถูกแล้วก็าจะรับมารวมหมดเลยหกรเก้าสิบก็คือหกร้อยเก้าเอ้วก้สิบเป็นเก้าร้อยาสิไอ้เนื่อเ็จอบเฟเอ็ยังไม่ออกมาให้อีเหรอใช่เจ็ดร้อยห้าสิบถูกไหมถูกครับพี่เจ็ดร้อยห้สิบแท่งซันต้องให้คอปเปอร์พี่สองพันแล้วก็ทองสองร้อยสีสิบครับพี่แล้วก็แร่ฟ้าทั้งหมดสองพันออสองพันหนึ่งสองมันเสร็จแล้วพันหนึ่งไงพี่เ๋อคือไม่เสร็จคือเดี๋ยวคืนนี้ว ก็ลบบัญชีทั้งหมดเลยแล้วก็เหลือไว้แค่ว่าแร่ฟ้าหนึ่งพันแร่ฟ้าหนึ่งพันทองสองรเกสิบทองยังไม่ต้องให้พี่เพราะว่าอทองยวทองต้องเอามาหมุนนั่นหมุนนี่โอเคดูเรื่องพี่พี่พี่วัดดีครับสวัดดีครับแบ๊คเฮ้ยอันนี้จริงจังไม่ตลกแล้วทำไมพี่คนเราเล่นยังไงยิ่งเล่นยิ่งรดกูว่าแม่งผิดปกติแล้วไม่เดี๋ยวก่อน คำว่าคนเราเนี่ยหมายถึงตัวบุคคลหรือทรัพยากรทุลักทุลักกันหมายถึงตัวบุคคลนี่แหละมึงสังเกตไหม <c oughs> ไอ้เฮี้ยคนอื่นเขามีแต่เล่นเพิ่มเล่นเพิ่มมึงเล่นยังไงให้มันลดลงเรื่อยๆวะนี <c oughs> น่เจ้าโจกออกแก๊งอีกกูมไม่รู้เรื่องเลยก <c oughs> ูว่า <c oughs> ไม่ใช่ละประเด็นอะคือมันบอกกับผมว่าตอนาหลังมาว่าผมมาคุยกับพี่เฉินแล้วเดี๋ยวผมมาจะไปเป็นช่างผมไปเป็นชกูยังไม่ดูเรื่องเลยแล้วผมไปเป็นช่างเสร็จปุ๊บเนี่ยผมคุยกับพี่เฉินเรียบร้อยแล้วแต่ว่า อะไรนะพอมีเรื่องเนี่ยเดี๋ยวพี่เฉินก็ค่อยสลับผมเข้ามาผมแค่ไปนี่เฉยวยวไปหาเงินมาก้อนแล้วผมจะหาเงินก้อนใหญ่มาให้พี่เฉินนี่ผมจำไม่ได้เล่ไปดูเรื่องอะไรเลยพี่ถ่ายแว่นเนี่ยแวนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่โดไปถามมันมาบอกว่าพี่บางเป็นคนบอกว่าอนุญาตให้ผมออกและให้เงินผมไปด้วยบางไม่ได้อนุญาตไอ้โจว่าขอบางเพราะมันบอกบางว่ามันคุยกับพี่แล้วโอเครู้มากไอ้สัตว์อนี่ก็รู้ว่าใครขอตังค์บางแกห้อยู่แล้วคนไรแก๊งกันถูกปะล่ะโอเคแต่ว่ามันเด็กเที่ยาเจอกู แต่ผมขอของวัดสี่สิบโลเข้าไปทำธุระนะพี่วิลลี่ว่าไหมพี่ว่างไหมอ่ะเดี๋ยวๆออว่างก็ว่างเลยแต่ขอเคี่ยวขออีกหนึ่งวิธีอ่ะผมอยากคุยเรื่องของหน่อยอะเป็นไรอ่ะวัดอะไรนะครับจริงก็คุยเลยก็ได้อะ่โดนป้อนหรือโดนอะไรเหรอไม่ไม่ไม่ใช่ผมจะคุยเรื่องของผมจะขอซื้ออะไรจากพี่วิลลี่หน่อยอ๋อโอเคพี่พอเราเห็นว่ากันนี่หลักหลักก็ถ้าพี่จะแบบว่าเฮ้ยมึงเอาเงินไปทำอะไรนักหนาใช่ไหมเนี่ยผมส่งให้ดูแล้วพี่ต้องดูบัญชีก่อนเลยข้อความ ผมจนไว้หมดเลยว่าเออพี่รู้พี่รู้แล้วว่ารับของกับพี่รู้อยู่แล้วพี่พี่ดีแล้วมีคุณพี่ไม่ได้ซีเรียสแต่ที่พี่ซีเรียสตอนนี้คืออย่างที่บอกอ่ะว่าแก๊งเราตอนเนี้มันยิ่งเล่นยิ่งโลดมึงสังเกตไหมฉะนั้นพี่พวกนี้พี่จะเะรียกคุยแล้วพี่จะคุยคําขาดเลยว่าถ้าสมมุติว่าโอเคตําหาว่าโอเคมึงหมดแพชั่นก็ไม่ว่ากันแต่พี่ขอเอาออกแก๊งพี่จะเอาคนใหม่มารันใครหมดก็ออกไปเลยให่เออพี่จะเอาคนใหม่มารัน เพราะว่าไม่งั้นแบบนี้มันจะทำให้คนที่อยู่อยู่ต่อมันก็น่าเบื่อถูกปะล่ะไอ้เหี้ยสล็อตมึงยี่สิบดลร์มงยี่ดอลเลยมีกันอยู่สี่ห้าคนแล้วแต่รอเคุ้นเศร้าเลยหูอะต้องแบบนี้แหละพี่ว่าอย่างนี้มันไอ้เหี้ยคนอยู่ต่อมันก็มันก็เบื่อกันถูกปะล่ะมันก็กลายว้ไปไปต่อแบบนี้มันก็เหี้ยมันก็ไปอยู่ันไม่ได้เลยก็ไม่จริงว่าถ้าสมมติว่าเอาหมดแฟชั่นจริงพี่ว่าก็ขอกขาออกแก๊งไปใช้ชีวิตปกติไปแล้วถึงเวลาพร้อมจะกลับมารันเมื่อไหร่ค่อยกลับมาุยด มันจะได้แฟร์กับทุกคนแฟร์คนที่อยู่ต่อแฟร์คนที่มันหมดแฟชั่นด้วยสองศูนย์สามสองสองพี่ว่าดีกว่าวะไม่งั้นแบบนี้พี่ว่าแม่งมันมันไม่อยากอะไรไม่อยากดีกันมันไปก่อนใช่ไหมเออใช่แล้วเอาคนที่พร้อมอ่ะเดี๋ยวพี่จะหาเพราะว่าสิ่งหนึ่งมันจะเป็นฟิลนี้มันจะเป็นฟิลที่ว่าพอเราเข้ามาเราไม่เจอคนอื่นเราจะพาเราไม่อยากอยู่ด้วยต้องใช่แต่ตอนเนี้ยว่าอารมณ์พี่กลับมาแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้อารมณ์แก๊งและอารมณ์ที่กูอยากทำนูทำนี่เฉยๆฉทำอะไรอ่ะอยู่กับแฟน มันมีพี่มันมีเลี้ยงจะให้พีวยอะไรวะสันงั้นเดี๋ยวพ่งนี้แหละเดี๋ยวพี่เอ่อทักนอกโลกไปให้พวกนี้เข้ามานให้หมดแต่ว่าพ่งนี้พี่จะมาช้ากว่าดี๋ยวนี้แต่พวงนี้พี่จะมาช้าหน่อยนะเพราะว่าพี่มีไอ้นี่แข่งลบก่อนน่ะเดี๋ยวรีเข้ามาอออืมหรืออย่างหรืออย่างถ้าจะให้มาไวคือทุ่มหนึ่งเอาไหมเข้ามาคนเดียวกนตีอยู่ใช่ไเพราะว่าอย่างผมอย่างบางอย่างแบบเซตกลางวันน่ะมันอยู่ตลอดยุบเป็นตีิแล้วไงตอนเนี้ยก็อยู่ คนรูนนี้ก็มาพี่หลงเมื่อวานได้ข่าวทำงานถึงเช้าเลยนะพี่งั้นงั้นอย่างงี้ก็เดี๋ยวพี่นัดนัดเลยคือแล้ว่ะจะเป็นคนดเดินม,ม,<อ>มาเที่ยวอะนึกอ,ออกวะเออก็ตามมาก็เดี๋ยวเนี่ยห้าทุ่มนัดเข้ามาให้หมดทุกคนแล้วเดี๋ยวก็คุยเปิดอกอกันไปเลยว่าเออไอเทีตแต่ะคนมันรู้สึกยังไงมัวแฟชั่นใช่ไหมก็บอกมาแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวเรา,<พ>าทำใหม่ร้านใหม่หมดเลยเพราะถ้าอย่างปีเตอร์เนี่ยผมเข้าใจน้องนะเพราะว่าน้องมันเพิ่งซื้อร้านกระเพรามาที่บ้านมันก็ไม่แปลกที่มันจะกินทุกวันอ่า เออคนมันชอบอ่ะแต่ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวต้องคุยกันว่ะมันถ้าสุดท้ายเรามันไม่คุยกันมันก็กลายเป็นแต่ละคนมันก็ไม่กล้าพูดบางทีอาจจะหมดแพชชั่นจริงแต่ไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยพวกนี้ไอ้เชี่ยมุดโดนไล่ออกเฮ้ยคุณชายยันนี่ก็บอกเยอะอคุณสัตวหนึ่งด่างอืนแลเดี๋ยวจะน้อยรักแบงค์นานๆนะจ๊ะตอนนี้ยังไม่ได้ทองุนี่ยังไม่ได้เลยผมถ่ายสั้นยังไม่ได้ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์พวกนี้ทั้งหมดทีเดียวเลยใครมีอะไรมึงจดดดดๆๆไไวว้้้้้้ทททีีี่่่มมมมึงงงงงตตออออออคคคคุุุุยยยยยยะะรรรััหหหเเเ๋าพนนูกกบใลื แล้วก็ถ้าเกิดจะทําใหม่พี่จะเปลี่ยนชื่อถ้าสมมติว่าคนเก่าไม่อยู่นะจะเปลี่ยนชื่อคนเก่าคคนเก่าในที่นี้คือคนเก่าที่ที่นี้คือเช่นสมมติสมมติอย่างอย่างเฮียเลยนะอย่างเฮียเลยนะเออสิบคนแรกไม่เล่นสักห้าก็ไม่ใช้ชื่อนี้แล้วไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นหรอกครับผมว่าคนเก่าอ่ะอยู่หมดแต่แค่ผมว่าเราอ่ะต้องหาหาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมผมก็เข้าใจนะพี่เจริเพราะว่ามันเป็นฟิลที่ว่า เราเข้ามาเราทําอะไรไม่ได้อะเราทําอะไรไม่ได้พี่เหมือนที่ผมเคยบอกพี่ไปแลมันกลายเป็นว่าพอเราแบบว่าไม่อยากทําแบบนั้นไม่อยากทําแบบนี้กลัวคนนั้นกลัวคนนี้อ่กลายเป็นเราอึดอัดแล้วเราก็ไม่อยากจะอยู่แทนนึกออกปะก็ใช่ไงก็ถึอว่าเนี่ยเดี๋ยวเรียกมาคุยกันทั้งหมดเลยละมันจะได้เข้าใจกันว่าเออแต่ละคนมันเป็นยังไงหมดแพชชั่นกันหรือยังอไอย่าเหี้ยเผื่อหมดแพชชั่นกันแล้วแบบไม่แบบฟีแบบไม่ได้อยากอยู่ไม่ได้อยากเล่นแก๊งแล้วว่าอยากชิวๆอะไรเงี้ยมันก็ได้ก็คุยกันเพราะถ้าเกิดมันก็มีเรื่ ก็ใช่ไงก็อาจจะเปลี่ยนก็เดี๋ยวพิจารันใหม่ก็สมุดอุ้ยขอโทษพิจารันใหม่แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนแพทเทิร์นใหม่เลยตัดปัญหาตีตีแก๊งไม่เอาของดึงคนเอาคนใช่ตีแก๊งเอาคนอ่ะเอาคนอย่าเอาเวอร์เนี่ยเลียงไอ้เวนไปละถ้าตีชนะมันเอาเชื่อวันมาเอาเวอร์เอาเวอร์เพราะมันต้องสู้เราสุดใจอยู่แล้วเออเราเราไม่พี่เอาไปมามาเป็นแบบว่ามาร์ทคอร์ดใช่ มิกกรีมิกก์มกวกันพี่จะเรียกอะไรดีว่าพี่จะเรียกอะไรเดี๋ยวผมจ่ายตรงนี้เลยไม่พี่เรียกอ้วนพี่เอาอ้วนพี่เออ้วนพี่เออ้วนถ้าพี่ยถ้พีอเอาพี่เอาอ้วนจะไม่ฟาร์มจะมาตัวเปล่าก็ไม่เป็นไรแต่กูเอาดีเลยพี่มันจะมองหน้ากนไม่ติดนะพี่จะเอาผมาไม่ใช่เอาพี่เอาหมดละวกวดวดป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 อวปวดวดแม่งดาปวปปปดัง แล้วเดี๋ยวคุยเรื่องเปลี่ยนวิธีแก๊งกันหน่อยกับะชานได้เอรื่งก็เดี๋ยวเปลี่ยนวิธีแก๊งกันหน่อยเดี๋ยวคุยพรุ่งนี้แหละเดี๋ยวรอพรุ่งนี้มารวมๆคุยกันครับพี่มาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทักนอกโลไว้ว่าว่าพรุ่งนี้เจอกันห้าทุ่มเข้ามาคุยกันเนี่ยมันมีปัญหาว่าไงปัญหาเรื่องเรื่องเนี่ยนะครับเรื่องเงินลงเงินลงท้องเดี๋ยวมาเอาที่พี่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เก็บเงินเพิ่มเอาจะแก๊งอ่ะเออไปเอาเก็บเยอะแค่ไหนพี่ในเก็บเยอะแค่ไหนเหรออาจจะขอเก็บสักเลยอ่ะ เพราะว่าเงินแก๊งไม่เหลือแล้วตั้งแต่เราเล่นเฟสมันเป็นของหมดแล้วไงไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นอย่างมากก็สองหมื่นสามหมื่นส่วนค่าไอ้นี่พี่จ่ายแล้วแล้วฟ้าแลแดงเหลือเงินแก๊งตกสี่สี่แสนเดี๋ยวมาเอาไปเลยสามแสนขอแสนหนึ่งติดแก๊งไันอ่ะถ้างั้นซันเดี๋ยวรอบนี้พี่ถึงกันเองเพราะเราเดี๋ยวเองกลับไปช่วยโทนี่ดีก๋ยวเดี๋ยวไปกดตั้งให้ร้อนนิดนึงครับมองไปกับพี่แหละไปฝากไาประเดี๋ยว We'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were roped. Okay.